สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย ไปที่กรุงเนปิดอว์ประเทศเมียนมา ไปติดตามความคืบหน้าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัฐบาลออนไลน์ กับกลุ่มชาติพันธุ์กันต่อ จากก่อนหน้านี้กลุ่มเจ้ายอดศึก หรือสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉาน ได้เข้าเจรจากับมินออนไลน์แล้ว ล่าสุดนะครับรองประธานพรรครัฐมอญใหม่ได้เข้าพบเป็นกลุ่มที่สอง ระบุว่าเห็นพ้องร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจัดตั้งสหพันธรัฐและรัฐธรรมนูญแห่งรัฐเพื่อความเสมอภาคและการกำหนดกันเอง เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าวเบอร์มิส ดี วี บี รายงานว่า นายนายอองมิน รองประธานพรรครัฐมอญใหม่ หรือ NMSP ซึ่งเป็นกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์ได้พบกับผู้นำรัฐประหารในกรุงเนปิดอว์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโฆษกพรรครัฐมอญใหม่บอกกับสำนักข่าว ดี วี บี ว่าที่ประชุมตกลงที่จะร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจัดตั้งสหพันธรัฐและรัฐธรรมนูญแห่งรัฐเพื่อความเสมอภาคและการกำหนดกันเอง โฆษกพรรครัฐมอญใหม่กล่าวอีกว่าเรากำลังดำเนินการอย่างรวดเร็วเพื่อสร้างพื้นฐานสำหรับการร่างรัฐธรรมนูญของสหพันธรัฐ พร้อมระบุว่าเรายื่นข้อเสนอว่าจะเร่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับต่อไปให้เร็วขึ้น อีกอย่างคือรัฐของเราเมื่อมีร่างรัฐธรรมนูญเราเสนอว่าควรอนุญาตให้ทุกกลุ่มชาติพันธุ์อภิปรายได้อย่างอิสระ ซึ่งผู้นำทหารเมียนมาเห็นด้วย ในระหว่างการประชุมพลเอกอาวุโสมินอองหล่ายผู้นำกองทัพได้อธิบายถึงการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และสถานการณ์การรัฐประหารของกองทัพ พรรครัฐมอญใหม่ตกลงที่จะอนุญาตให้พรรคการเมือง รวมทั้งกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์สิบกลุ่ม เข้าร่วมการเจรจาสันติภาพ เขาแนะนำว่าควรปรึกษาผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมด เพื่อหาทางออกแก้ไขวิกฤตทางการเมืองในปัจจุบัน โดยคณะผู้แทนพรรครัฐมอญใหม่ได้เดินทางไปยังกรุงเนปิดอว์ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา เพื่อพบกับผู้นำกองทัพ แม้ว่าจะมีการประท้วงจากกลุ่มนักศึกษามอญและกลุ่มประชาสังคมบางกลุ่ม พรรครัฐมอญใหม่เป็นพรรคที่ได้ร่วมลงนามข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือ เอ็น ซี เอ เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ภายใต้รัฐบาล เอ็น แอล ดี ของนางองซานซูจี แต่มีความเห็นที่แตกต่างกันระหว่างนักการเมืองมอญและชาวมอญเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของพรรครัฐมอญใหม่ ในการเจรจาสันติภาพที่ได้รับเชิญจากสภาทหารเมียนมา ชายชาวมอญคนหนึ่งตั้งคำถามว่าการเจรจาสันติภาพกับสภาทหารเมียนมาจะแก้ปัญหาวิกฤตทางการเมืองในปัจจุบันได้หรือไม่ และพรรครัฐมอญใหม่ไม่มีทางเลือกอื่นหรือไม่ ด้านเยาวชนชาวมอญอีกคนหนึ่งกล่าวว่าพรรครัฐมอญใหม่จะไม่สามารถล้มล้างเผด็จการทหารเมียนมาได้ในอนาคตหากไม่ดำเนินการปฏิวัติในช่วงเวลาที่เหมาะสมนี้ และพรรครัฐมอญใหม่ควรเข้าร่วมกับกองกำลังของรัฐบาลเงาหรือ เอ็น ยู จี หรือกลุ่มติดอาวุธที่เป็นพันธมิตรชาติพันธุ์เพื่อต่อสู้กับเผด็จการทหารเมียนมา อย่างไรก็ตามมีผู้ที่มองว่าการเจรจาเป็นหนทางสู่ความมั่นคงในรัฐมอญและกระบวนการสันติภาพของเมียนมา โดยชายชาวมอญคนหนึ่งกล่าวว่าเขาหวังว่าการเจรจาสันติภาพกับสภาทหารเมียนมาจะมีผลดี โฆษกพรรครัฐมอญใหม่บอกกับสำนักข่าว ดี วี บี อีกว่าเขาต้องการเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพที่ได้รับเชิญจากสภาทหารเมียนมาเพราะเขาต้องการปฏิบัติตามหลักการของข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือ เอ็น ซี เอ ในการแก้ไขปัญหาทางการเมืองด้วยวิธีการทางการเมือง เขากล่าวอีกว่าการเจรจาสันติภาพจะเน้นที่กระบวนการสร้างการเจรจาทางการเมืองที่ครอบคลุมและกระบวนการสร้างสหพันธรัฐประชาธิปไตยซึ่งรวมถึงการคุ้มครองพลเรือน และว่าพรรครัฐมอญใหม่ไม่ได้นิ่งเฉยต่อการปฏิวัติฤดูใบไม้ผลิแต่กำลังดำเนินการสร้างความสามัคคีของชาติมอญด้วยการเคลื่อนไหวทางการเมืองที่เหมาะสม รายงานข่าวบอกอีกว่าพรรครัฐมอญใหม่เป็นกลุ่มที่สองต่อจากสภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานของกลุ่มเจ้ายอดศึกเพื่อพบปะกับรัฐบาลทหารเมียนมา โดยกลุ่มชาติพันธุ์ที่ได้ลงนามข้อตกลงหยุดยิงทั่วประเทศหรือ เอ็น ซี เอ และจะเข้าร่วมการเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลทหารออนไลน์ประกอบด้วย หนึ่ง สภาเพื่อการกอบกู้รัฐฉานหรือ อาร์ ซี เอส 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 เอ หรือกองทัพรัฐฉานใต้ สอง พรรครัฐมอญใหม่หรือ NMSP สาม สภาแห่งชาติกะเหรี่ยงสันติภาพหรือ เค เอ็น ยู เค เอ็น แอล เอ พี ซี สี่ กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยหรือ ดี เค บี เอ ห้า พรรคปลดปล่อยอารากันหรือ เอ แอล พี หก องค์กรปลดปล่อยชาติปาโอหรือ พี เอ็น แอล โอ และ เจ็ด สหภาพประชาธิปไตยลาหูหรือ แอล ดี ยู นอกจากนี้ยังมีผู้ที่ไม่ได้ลงนามใน เอ็น ซี เอ เช่น กองทัพสหรัฐว้าหรือ ยู ดับเบิลยู เอส เอ กองทัพเมืองลาหรือ เอ็น ดี เอ เอ และกองทัพพรรคก้าวหน้ารัฐฉานหรือ เอส เอส พี พี เอส เอส เอ หรือกองทัพรัฐฉานเหนือจะเข้าร่วมการเจรจาด้วย ขณะนี้พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ผู้นำรัฐประหารมีกำหนดจะพบกับกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์เหล่านี้ทุกสามวัน รับพรรครัฐมอญใหม่เป็นอีกชาติพันธุ์ที่มีความสำคัญ ซึ่งการเข้าร่วมเจรจากับกลุ่มมินออนไลน์ครั้งนี้ มีทั้งผู้ที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ดังนั้นเป้าหมายของการเข้าร่วมครั้งนี้จะบรรลุหรือไม่ โดยเฉพาะการตั้งสหพันธรัฐและการร่างรัฐธรรมนูญก็ต้องติดตามดูกันต่อไปครับ